เพื่อนๆสามารถเข้าไปยัง Bio's Zonewar Trio ได้ 2 ทางนะคะ ทางแรกก็คือการที่เราไปเปลี่ยนโหมดนะคะ ก็ไปที่ตรง Change ทางด้านขวาของจอ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเพื่อที่จะเข้าไปได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องผ่านเข้าไปทางหน้า Creative นะคะ พอมาหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ก็เลือกนี่เลยนะคะ อันกลางล่าง Bio's Zonewar Trio นะคะ พอเลือกเสร็จแล้วก็กด Accept จะ Fill หรือ Don't Fill ก็ได้ค่ะ หรือจะไปกับเพื่อนที่แบบว่าเต็มที่ 3 คนกันเลยก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าอยู่ในห้อง Creative อยู่แล้วก็มาตรง Discover กด Enter แล้วก็ไปที่ Island Code ที่อยู่ทางด้านล่างคำว่า Discover ค่ะ พอมาตรงนี้ก็ใส่โค้ดตามนี้เลยนะคะ จากนั้นก็กด Launch เพื่อเป็นการเข้าไปในแมปนี้ การเข้าไปก็จะได้ไปเจอกับคนอื่นด้วยนะ เข้าแมตช์มาแล้วก็ทำการเลือกทีมโดยเข้าไปยังช่องสีๆนะคะ อยากเข้าทีมไหนก็เข้าไปในช่องนั้นง่ายๆค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะก็คือพื้นที่เตรียมตัวนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกอาวุธแล้วก็เลือกพวกเกราะยาต่างๆที่ตัวเองต้องการได้ จากนั้นก็เดินออกไปบวกที่ข้างนอกได้เลย ส่วนคนที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือทีมของเพื่อนๆค่ะ Get headshot elimination ก็คือการฆ่าคนโดยการยิงไปที่หัวนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยทรายจะไม่มี footage ให้ดูนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยากมากๆนั่นเองนะคะทรายยิงคนไม่ค่อยแม่น แล้วก็การที่จะฆ่าคนด้วย headshot เนี่ยก็คือเป็นไปได้น้อยมากๆนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆก็พยายามยิงเข้าหัวของคนอื่นให้ได้แล้วกันนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ Support a Creator มาถึงหน้านี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย จากนั้นก็กด Accept ได้เลยค่ะ การใส่ Support a Creator ก่อนซื้อสินค้าเนี่ย เพื่อนๆจะไม่ได้อะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะสามารถช่วย Support ทรายให้ทำคอนเทนต์ตรงนี้อยู่ต่อไปได้นานๆค่ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถ donate ผ่านเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลย ส่วนถ้าใครมีเงินใน PayPal เหลือๆ ก็สามารถที่จะ donate ผ่าน PayPal ได้เช่นกัน โดยกดไปที่ด้านล่างของคลิปนะคะ ตรง description ทรายก็จะทิ้งลิงก์ PayPal ไว้ให้ค่ะ